บันทึก EPOPARIS วันที่ สามสิบสอง จินตนาการของคุณคือการเชื่อมโยงของคุณ จินตนาการดีเพราะเชื่อมโยงดี จินตนาการไม่ดีเพราะเชื่อมโยงไม่ดี วันนี้ขณะที่ผมขับรถไป เหลือบไปเห็นเส้นด้ายมันโผล่ออกมาจากกระดุมเสื้อ ผมก็นำมาฝึกคิดตามสไตล์ของผม ซึ่งผมมักจะทำบ่อย และยังเอาไปสอนเด็กๆด้วย อย่างเช่น ตอนเรานั่งอยู่บนรถด้วยกัน เราจะเล่นต่อคำ ซึ่งก็คือการฝึกคิดในทางบวกนั่นเอง ผมเริ่มจากด้ายเส้นนี้ ด้าย ผมคิดไปถึงเข็ม จากเข็มผมถึงมหาสมุทรเลย งมเข็มในมหาสมุทรไง จากนั้นผมก็คิดต่อไปถึงเรื่องเรือดำน้ำ ในมหาสมุทรก็มีเรือดำน้ำ พูดถึงเรื่องเรือดำน้ำ น้ำ ผมคิดถึงเครื่องกรองน้ำ เพราะมีคำว่าน้ำอยู่ จากนั้นก็คิดถึงสุขภาพดี เพราะเครื่องกรองน้ำที่บ้านผมกรองน้ำได้สะอาดและมีคุณภาพมาก จากนั้นจากสุขภาพดีผมพูดคิดไปถึงเรื่องการวิ่งมาราธอน สุขภาพดีต้องวิ่งมาราธอน ผมวิ่งมาราธอนอยู่ จากนั้นก็คิดต่อไปถึงรองเท้า รองเท้าที่ผมใช้อยู่วิ่งดีมาก เนี่ยผมลองลองคิดเชื่อมโยงไปเรื่อยๆครับ มันสามารถเชื่อมต่อไปหลายๆเรื่องมากมายเลย ประเด็นสำคัญของการจินตนาการคือการเชื่อมโยงที่ต้องฝึกฝนครับ ผมเริ่มจากอะไร หนึ่ง เริ่มต้นจากอะไรก็ได้ครับ ถ้าคุณอยากจะฝึกการเชื่อมโยง เริ่มต้นจากอะไรก็ได้ สอง ก็คือเชื่อมโยงถึงสิ่งที่เป็นในทางบวกเท่านั้น หรือสิ่งดีๆเท่านั้น อันนี้ขอย้ำเลย ข้อสามก็คือสิ่งที่เชื่อมโยงจะเป็นนามธรรมหรือสิ่งที่จับต้องได้ก็ได้ครับ ข้อสี่ ไม่ต้องคิดนาน ใช้การแวบสิ่งใดให้เชื่อมสิ่งนั้น เว้นแต่ถ้าแวบสิ่งลบๆก็ให้เปลี่ยนเป็นสิ่งบวก ข้อห้าก็คือฝึกได้ทุกที่ทุกเวลาที่ต้องการ สิ่งที่ได้จากการฝึกคือการให้ทำให้เราเนี่ยคุ้นเคยกับการคิดในทางบวก และการเชื่อมโยงกับเรื่องดีๆ และเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีมากต่อการนำไปใช้ในชีวิตจริงของคุณ เพราะมันทำให้เราเป็นนักค้นหาเรื่องดีๆ เรื่องบวกๆ จากภายในของเราครับ ฝึกการจินตนาการเชิงบวกกันครับ เพราะจินตนาการของคุณคือการเชื่อมโยงของคุณ โอเคป่ะ?